นายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเชิญทูต ห้าสิบเก้า ประเทศและองค์กรระหว่างประเทศ สี่สิบห้า แห่งรวม เจ็ดสิบเอ็ด คนเพื่อชี้แจงเหตุผลที่ไทยต้องระงับการปฏิบัติตามถ้อยแถลงไทย-กัมพูชาย้ำไทยยึดมั่นสันติวิธีรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของประชาชนและยืนยันว่าการระงับถ้อยแถลงไม่กระทบความร่วมมือปราบปรามสแกมเมอร์ด้านสภาความมั่นคงแห่งชาติมีมติให้ไทยดำเนินการต่อได้ทั้งฝ่ายเดียวและร่วมกับประเทศอื่นซึ่งหลังเกิดเหตุยิงประทะที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้วพลตรีวินไทยสุวารีและนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติยืนยันฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงก่อนไทยยิงตอบโต้เพื่อเตือนตามกฎการใช้กำลังในกรอบกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเรียกร้องให้กัมพูชาหยุดการยั่วยุและเคารพอธิปไตยพร้อมแจ้งให้ยุติการบิดเบือนข้อเท็จจริงต่อสื่อและประชาชนของตนเองเหตุการณ์ยิงครั้งนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพโดยตรงหลังมีเสียงดังคล้ายระเบิดในพื้นที่ชายแดนเจ้าหน้าที่จึงได้ประกาศเสียงตามสายให้ประชาชนเข้าหลุมหลบภัยเพื่อความปลอดภัยขณะนี้แนวหน้าและแนวหลังยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่องทางด้านรัฐบาลขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกและเร่งดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างเร่งด่วนแล้วค่ะ